อ่าวันนี้ฉันจะมาจัดการพวกมันดีกว่า ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอืมปิ้วอ่า ฉันเอง เข้าไปเลย กดโปปัง มีข่าวว่า มีคนตายด้วยแล้วนะ อ่าจริงไปเฝ้าให้มันหน่อยได้ไหม ถ้ามันมาจัดการเลยนะ ได้เลยกดปิดกดปิด เอา กดผ่าน นี่ไอ้เงา ไปเลยเป็นไง ข้าแข็งแกร่งกว่าอีกวอดเออ เออขาดแล้ว มามาต่อสู้กับข้าหน่อยไหม ดีสิมาเลยจะจะต่อสู้อืมมาดูเดี๋ยวได้ ว้า โอ้ เออ เออหัวขาดแหละ ไม่ได้ละอะไรวะ อืม พอดีฉันจะกระต่อยแก นี่มายิ้มทำไมวะไอ้เจ้าเอ้ย คือ อยู่ในคุก ห้ามห้ามเอากุญแจมาไปนู่นตัดกันไกลเลยเออขาดอย่างเงี้ยฉันได้กุญแจมา อืม อืมต่อยคนเออ มาต่อสู้กับข้าหน่อยไหมมาดิเดี๋ยวจะจัดการให้แกตายได้เลยจบ โปรดติดตามตอนต่อไป